สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ YouTube ของ Tangkui นะครับ ของผมเองนะครับ Tangkui is ตังกุยนะ ตังกุยหน้าเป็นภาษาอังกฤษ ตังกุยข้างหลังเป็นภาษาไทยนะครับ ก็แน่นอนครับวันนี้ในคลิปนี้ก็คุยกันถึงเรื่องเกมของลิเวอร์พูลเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ โอ้ ใครได้ดูบ้างแล้วเป็นยังไงบ้าง ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยโอเคในภาพรวมนะ ในภาพรวมคือ ลิเวอร์พูลเนี่ยทำได้ดีทั้งครึ่งแรกแล้วก็ครึ่งหลังนะครับ เพียงแต่ว่าครึ่งแรกเนี่ย มันเหมือนมันเหมือนกับ วันที่มันไม่เป็นใจอ่ะเออมันเหมือนวันที่ไม่เป็นใจ คนที่โดนเสียงบ่นเยอะหน่อยก็หลุยส์ดิอาซนี่นำมานะครับโคดี้คักโปก็ตามมา แล้วก็คนอื่นๆนะคนอื่นๆ ทีเนี้ย ก็ ก็อยากจะแบบอยากให้อยากให้เราเนี่ยลองลองลองย้อนไปดู คอมเมนต์ต่างๆในช่วงพักครึ่งเวลาก็ได้ โอ้โห ก็ต้องบอกว่า แฟนลิเวอร์พูลนี่ใจร้อนเหมือนกันนะ จริงๆแล้วผมว่ามันก็เป็นธรรมดาของแฟนฟุตบอลนะนะครับเวลาที่อะไรมันไม่ได้ดังใจ แล้วก็มันเห็นอะไรก็หงุดหงิดไปหมดดิอาซนี่โดนหนักเลย โดนทั้งๆที่จริงๆแล้วเขาก็พยายามเต็มที่นะ คือเราก็มองมองที่ความพยายามของนักเตะดีกว่านะครับ เกมก็ดีเกมไม่ใช่แย่นะครับ สร้างเกมต่อบอลขึ้นมา โอเคแหละมัน ถึงช่วงพักครึ่งเนี่ย แหมผมไปดูคอมเมนต์นี่มันก็ มันก็หนักหน่วงเหมือนกันนะ แล้วก็ บางคนก็ท้อละยอมแพ้ละโอ้โหมองไปในทีมสำรองชุดสำรองมันไม่มีใครเลยนะครับ ตอนนี้ลิเวอร์พูลก็มีปัญหาเพิ่มเติมเข้ามา จากการประกาศรายชื่อเนี่ยก็เชื่อว่าหลายคนก็ตกใจนะ ดาร์วินนูนเยส โมฮัมเหม็ดซาร่าไม่มีชื่อเลย คือตอนแรกก็หวั่นหวั่นใจอยู่บ้างว่า เอ๊ะสองคนนี้จะพร้อมไหมนะครับแต่ว่าใจลึกๆก็คิดว่าน่าจะพร้อม แต่พอประกาศชื่อออกมาจริงๆ ก็เราจะเห็นได้ว่าคล็อปก็เน้น คือเกมนี้ก็เน้นแหละต้องสามคะแนน แต่ว่าเกมวันอาทิตย์นี้กับเชลซีนัดชิงลีกครับเนี่ยมันก็ต้องใส่เต็มที่เหมือนกันเพราะเป็นแชมป์แรกของฤดูกาลนะครับต้องทำให้ได้ เพราะนั้นเนี่ยในการจัดตัวออกมาเนี่ย มันก็อาจจะยังมองได้ว่าเกมเนี้ยเจอลูตันในบ้านที่แอนฟิลด์เนี่ยมันถือว่าเป็นเกมที่ ยัง ยังสามารถแบบใช้ชุดผสมได้นะครับน่าจะเอาอยู่นะเพียงแต่ว่าหลักๆแล้วมันเป็นเรื่องของความพร้อมทางสภาพร่างกายแหละผมเชื่อว่าถ้าซาร่าแล้วก็ดาวินฟิตพอเนี่ยก็น่าจะมีชื่ออย่างน้อยๆก็ตัวสำรองใช่ไหมทีนี้ก็ต้องมาลุ้นว่าสองคนนี้พร้อมสำหรับเกมสุดสัปดาห์นี้หรือเปล่านะครับ ในรายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บตอนนี้ของลิเวอร์พูลก็มีเยอะเลยนะครับยาวพอสมควรเลยนะแล้วก็ น่าจะมีคนที่ได้ลุ้นจริงๆนอกจากซาร่าดาวินนูนเยสก็อาจจะเป็นโดมินิกโซโบสไลคนหนึ่งนะครับลุ้นว่าอาจจะทันในวันอาทิตย์นี้นะแต่คนอื่นๆก็ถือว่าปิดเทอมไปนะครับปิดเทอมในที่นี้หมายถึงวันอาทิตย์นี้เล่นไม่ได้แน่ๆนะครับอาลีซงเคอร์ติสโจนส์ โชต้าพวกนี้นะครับ เอ่อเทรนต์นะ ทีนี้ในเรื่องของการจัดตัวเนี่ย เอ่อก็ ถามว่าแปลกใจไหมมันก็แปลกแน่ๆเพราะว่าดาวินไม่อยู่ซาร่าไม่อยู่แต่ทีเนี้ยคนที่ลงสนามมากวาดตาดูแล้วถือว่าโอเคหมดนะครับเป็นไปตามที่ อาจจะไม่ถึงกับว่าเป็นไปตามที่คาดเพียงแต่ว่า เออไม่มีอะไรที่ติดขัดนะผู้รักษาประตูเคเลเฮอร์นะครับแบ็คขวาคอนเนอร์แบรดลีย์ลงสนามเป็นตัวจริงแบ็คซ้ายโจโกเมสพักแอนดี้โรเบิร์ตสันพักแอนดี้โรเบิร์ตสันเนี่ยมันก็ได้ทั้งสองอย่างก็คือโจโกเมสก็ได้มีเกมกลับมามีเกมเล่นตัวจริงโรเบิร์ตสันก็ได้เรียกว่าฟื้นฟูสภาพร่างกายเตรียมพร้อมไว้สำหรับเกมที่เวมบลีย์วันอาทิตย์นะครับคู่เซนเตอร์เหมือนกันเลยโกนาเต้ได้นั่งสำรองไปวันนี้ไม่ได้ใช้เลยนะครับก็เตรียมไว้สำหรับเกมเจอเชลซีนั่นแหละเป็นจาเรลคอนซ่ามายืนคู่กับฟานไดซึ่งฟานไดต้องลงอยู่แล้วนะกองกลางวัตรุเอนโดอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์และแอนกาเฟนแบกนะครับก็ไม่มีอะไรติดขัดนะฮะทีนี้ข้างหน้าเนี่ย โมเมดซาร่าไม่อยู่ฮาวิเอเลียตขึ้นมายืนหน้าขวานะครับโกดี้คักโปลงมาแทนดาวินนูนเยสในตำแหน่งหน้าเป้าซ้ายยังเป็นหลุยส์ดิอาส ไม่มีอะไรติดขัด แต่ตัวสำรองเนี่ยโอ้โหก็ต้องบอกว่า เอ่อเห็นรายชื่อตัวสำรองแล้วมันก็อดหวั่นใจไม่ได้ในเรื่องว่ามีเด็กหลายคนเลยนะครับแล้วก็ถ้าเกมไม่เป็นไปดังใจเนี่ยเอ้ยมันจะมีปัญหาอะไรไหมกับการ จับนักเตะลงสนามนะครับในการแก้เกมคอสตาซีมีกาสเคสกอร์ดอนนะครับอิบราฮิมโกนาเต้อาเดรียน เทร เอนโยนี่นะครับคนนี้ก็เป็นกองกลางดาวรุ่งนะอายุแค่สิบหกปีเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ยังมี แอนดี้โรเบิร์ตสันบ๊อบบี้คลาร์กนะกองกลางดาวรุ่งเจมส์แมคคอนเนลกองกลางดาวรุ่งแล้วก็เจเดนแดนส์กองหน้าดาวรุ่งนะครับ เจเดนแดนส์เนี่ยมีชื่ออยู่ในทีมชุดนี้ วัยสิบแปดปีนะครับก็เลยทำให้เขาเนี่ยก็เป็นนักเตะจากทีมอะคาเดมี่ของลิเวอร์พูลอีกคนหนึ่งที่มามีชื่ออยู่ในทีมในฤดูกาลนี้แล้วก็รวมๆทุกรายการแล้วเนี่ยเป็นคนที่สามสิบเก้าไปแล้วนะครับที่ลิเวอร์พูลเนี่ยใช้นักเตะนะอันนี้หมายถึงว่า ทั้งชุดใหญ่ชุดสำรองนะเออหมายถึงว่าทั้งชุดใหญ่ชุดอะคาเดมี่เนี่ย หยิบจับใครใส่มาในชื่อทีมเนี่ยเนี่ยคนที่สามสิบเก้าแล้วแล้วก็เป็นดาวรุ่งคนที่สิบเข้าไปแล้วในซีซั่นนี้ นับไปนับมาสิบคนแล้วนะก็ที่ได้โอกาสลงสนามแล้วก็หรือว่าที่ได้มีโอกาส ที่คล็อปหยิบมาใส่ชื่อส่งลงอ่าส่งรายชื่อก่อนลงสนามเนี่ยคนที่สิบเข้าไปแล้วสำหรับทีมเยาวชนทีมอะคาเดมี่ของลิเวอร์พูลซึ่ง เป็นพัฒนาการที่น่าสนใจมากๆเลยนะ มันยังน่าสนใจมากกว่านั้นอีกนะครับเมื่อนักเตะกลุ่มนี้ ลงสนามแล้วสามารถช่วยทีมได้เจเดนแดนส์เนี่ยจริงๆแล้วถ้า ใครที่ได้ติดตามทีมลิเวอร์พูลในแบบว่าลงลึกไปถึงทีมอะคาเดมี่ทีมเยาวชนเนี่ย ซึ่งก็อาจจะมีไม่เยอะหรอกนะครับ ผมเองก็ไม่ได้ติดตามเยอะขนาดนั้นแต่ว่าอาศัยว่าดูจาก ดูจากข่าวดูจากการเขียนถึงเขาเนี่ยเพราะว่าพอมีชื่อเจเดนแดนขึ้นมาก็ต้องมีการแนะนำว่าเอ้ยคนนี้เป็นใครเป็นใครจริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้เขาก็คือ ก่อนหน้านี้เขาเป็นสำรองของ ลูอิสคูมาสนะครับ แต่ว่าฤดูกาลนี้เขา ทะลุขึ้นมานะเขาเล่นให้กับทีม ยู สิบแปด แล้วก็ทีม ยู ยี่สิบเอ็ด ในบางเกมฤดูกาลนี้ยิงไป ยี่สิบเอ็ด ประตูแล้ว อายุแค่ สิบแปด ปีแล้วก็ได้รับการจับตามองขึ้นมาอีกคนหนึ่งสไตล์การเล่นเนี่ยเขาบอกว่าคล้ายๆกับ แฮร์รี่เคนผมก็ไม่เคยเห็นเขาเล่นนะคล้ายๆแฮร์รี่เคนคือตำแหน่งคือหน้าเป้าแหละแต่ว่าถอนตัวลงมาทำเกมได้พลิกบอลได้ สร้างสรรค์เกมได้ เราเห็นเขาจากลูกที่สี่ใช่ไหมครับเปลี่ยนตัวลงมา ลูก สี่หนึ่ง เนี่ยเขา พลิกบอลแล้วก็ดีดบอลด้วยข้างเท้าด้านนอกเออสไตล์มันลักษณะแบบนั้นนะแล้วก็พัฒนาการในรอบแปดเดือนที่ผ่านมาเนี่ยโอ้ เจเดนแดนเนี่ย ตัวสูงขึ้นอีกเกือบฟุตนะเกือบฟุตนึงนี่คือเกือบสามสิบเซนติเมตรนะเป็นช่วงที่เติบโตไม่ไม่ใช่แปดเดือนช่วงที่ผ่านนี้มานี้คือหมายถึงว่าแปดเดือนในช่วงที่เขาอยู่ชุด ยู สิบหก ขออภัย ช่วงสิบหกอายุยืดอ่าอายุอายุช่วงประมาณสิบหกเนี่ยร่างกายยืดขึ้นมานะครับเกือบฟุตหนึ่งในแปดเดือนน่ะแล้วก็เลยทำให้เขาก็เรียกว่า มีหน่วยก้านที่เฮ้ยใช้ได้ดูดูไอ้หนูคนนี้ลงไปเล่นแล้วก็มันมีลักษณะคล้ายๆฟีมิโน่ เพิ่มเข้าไปอีกนะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าว่าด้วยสไตล์นะอันนี้จาก จากข่าวที่เขาอธิบายบรรยายเนี่ยมันเป็นลักษณะเหมือนฟีมิโน่เหมือนแฮร์รี่เคนแบบนี้ เราได้เห็นเขาแค่ไม่กี่นาทีนะเขาลงสนามมานาทีแปดสิบเก้าในเกมนี้นะครับ ก็ ดูแล้วมีแววอยู่นะเจเดนแดนส์นะใช้ได้เลยจังหวะพลิก จังหวะพลิกหลบแล้วก็ ดีดบอลให้โกดี้คักโปในเขตโทษลูกนั้นนะก่อนที่บอลมันจะทะลักมาถึงฮาวิเอเลียต เป็นอีกคนหนึ่งที่มีแววก็ต้องบอกว่า แหมในในท่ามกลางความหวาดหวั่นของแฟนบอลนะคือในช่วงพักครึ่งเนี่ยแฟนบอล แสดงความคิดเห็นหลายเรื่องนะครับบางคนก็เลยเถิดไปเลยว่าโอ้จัดไอ้คนนี้ลงมาได้ยังไงจัดคนนี้ลงมาได้ยังไงไอ้นี่ไม่ควรเป็นตัวจริงไอ้นี่ควรจะเล่นตรงนี้มากกว่านี่ควรจะเล่นตรงนั้นมากกว่าไอ้นี่ทำไมเอาลงทำไมไอ้นี่ไม่เอาสำรองไปก่อนโอ้โห แม่ เยอะเยอะจริงๆนะครับจนแบบรู้สึกว่าโอ้โหเจอร์เก้นคล็อปนี่ แม่เขา เขาคงจัดทีมไม่เป็นเลยนะ <laughs> คือจริงวิจารณ์อะผมวิจารณ์ได้แต่ว่าบางบางคำวิจารณ์มันเหมือนคำสั่งมันเหมือนว่าทำไมต้องต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ แม่ จริงๆแล้วรูปเกมครึ่งแรกเนี่ยมันไม่ได้แย่อย่างที่บอกนะครับ นักเตะลิเวอร์พูลก็พยายามบุกโหมบุกนะครับ ตัดบอลในแดนลูตันเองได้ตั้งหลายครั้ง ทุกคนมีปฏิกิริยาที่ดีหมดเลยนะแม้กระทั่งคนที่โดนด่าเยอะๆอย่างหลุยส์ดีอาร์ตเนี่ยโอเคเนี่ยนักฟุตบอลที่ มีโอกาสยิงแล้วยิงพลาดเนี่ยเขาก็ยิ่งกดดันตัวเองอยู่แล้วหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งสี่ครั้งห้าครั้งครึ่งแรกเนี่ยหลุยส์ดีอาร์ตประมาณสักประมาณสักห้าหก ห้าหกครั้งได้มั้งประมาณนี้นะ พลาดไปหมด นะครับโอกาสทองก็พลาดลูกตั้งแต่ต้นเกมลูกวางยาวของเคเลเฮอร์หลุดเดี่ยวแต่ว่าไปเงอะงะนิดนึงโอเคแล้วก็แฟนบอลก็อาจจะบอกว่าก็ด่าได้นี่ทำไมจะด่าไม่ได้แต่แบบบางทีก็นึกถึงใจเขาใจเรานิดนึงก็โอเคก็บ่นๆพอสมควรบางคนก็โอ้โหขับไล่เขาอย่างกับหมูกับหมาเลยนะครับ คักโปอีกนะครับนักเตะก็อยากจะทำให้ดีที่สุดแหละอันนี้ผมมองในภาพรวมของเกมนะก็คือ เกมไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่จังหวะสุดท้ายเนี่ยที่มัน มันไม่มานะครับมันคล้ายๆกับ ทำให้เรากังวลว่าเอ้ยเป็นอีกวันหนึ่งแล้วมั้งที่ที่แบบไม่ใช่วันของเราจบครึ่งแรกตามหลัง ศูนย์หนึ่ง เนี่ยไอ้ประตูที่เสียเนี่ยก็ต้องจริงๆก็ต้องชมลูตันเหมือนกันนะเขาเขาจังหวะประสานงานกันทางทางซ้ายได้ดีมีตัวบางบอลเคาะคืนทาฮิชงยิง แล้วก็เคลเลเฮอร์ก็เต็มที่แล้วคือลูกนั้นมันมันล้มไปตะครุบอะไรไม่ทันหรอกก็ต้องใช้ขาป้องกันอ่ะมันก็ปลิ้นฉลับขึ้นมา อ่าก็โดนหม่งซ้ำเข้าไปนะครับทีนี้เนี่ยครึ่งหลังเนี่ยสิ่งที่เห็นเพิ่มเติมนะครับก็คือแบ็กสองข้าง แทบจะเรียกว่าบุกขึ้นไปประจำการอยู่ในแดนของลูตันเลยเพราะว่าเกมมันต้องเอาสุดๆแล้วครึ่งแรกก็มีนะเล่นตามจังหวะคอนเนอร์แบรดลีย์ก็ยังเล่นดีอยู่ เด็กคนนี้คือแบบว่ามีความสม่ำเสมอมากเลยนะเกมเนี้ยเขาเล่นหกสิบแปดนาทีนะครับถูกถอดออกโรเบอร์สันลงมาแล้วก็เล่นซ้ายโยกโจโกเมสจากซ้ายมายืนขวา การถอดออกตอนนั้นนาทีหกสิบแปดเนี่ย ทีมนำอ่า สองหนึ่ง แล้วนะครับก็เกมทุกอย่างคุมได้หมดแล้ว ก็เป็นความชัดเจนนะว่าถอดออกเพื่ออะไรก็คือบอลคอนเนอร์แบรดลีย์เนี่ยวันอาทิตย์นี้แน่นอนลงตัวจริงนะครับถอดออกเพื่อ ป้องกันความเสี่ยงนะ ทีนี้ประตูสองลูกสำคัญของลิเวอร์พูลเนี่ยมันเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เหมาะเจาะมากๆก่อนที่จะประตูเสมอ หนึ่งหนึ่ง จะมานะครับลิเวอร์พูลก็ยังบุกบุกแหลกเลยบุกหนักตัดบอลได้ทำพยายามเข้าทำดีอาร์ส ดีอาร์สเนี่ยคุณพ่อเขามาดูด้วยนะนะครับแล้วก็เชื่อว่าโอ้โหคุณพ่อเองก็ลุ้นไปกับลูกชายอ่ะแล้วเราก็ทราบกันดีว่าในฤดูกาลนี้ มีข่าวอะไรเกี่ยวกับคุณพ่อของเขาตอนที่โดนลักพาตัวตอนนั้นเรายังอยู่ข้างหลุยส์ดีอาร์สอยู่เลยนะครับแม่ยิงไม่เข้า สามสี่ ลูกอาจจะน่าหงุดหงิดน่าโมโหแต่ว่าแม่มันก็ต้องเชียร์กันต่อไปเจอร์เก้นคล็อปยังโวยกองเชียร์เลยนะนะครับคือในครึ่งแรกเนี่ยกองเชียร์แบบ มันแบบโอ้โหก็ก็แต่ว่าอันนี้ก็เข้าใจได้อะมองในมุมกองเชียร์ก็ อันนี้ก็แล้วแต่จะคิดแล้วกันหมายถึงว่าหมายถึงว่าแล้วแต่แล้วแต่การเชียร์ของแต่ละคนก็แล้วกันแต่ว่าแหมให้ บางคนมันมันก็หนักเกินไปจริงๆนะครับ ดูแล้วเหมือนกับว่านักเตะไม่มีคุณค่าเลยนะเขาก็พยายามพยายาม แล้วก็ผม พูดผมถ้าภาษาชาวบ้านเนี่ยผมโคตรดีใจเลยที่เขายิงประตูได้อะนะครับ คือตัวเขาเองเขาปลดล็อกด้วยนะ ประตูประตูที่เขายิงได้มันเป็นประตู สามหนึ่ง แล้วก็เป็นจังหวะที่เขาแบบ ดึงจังหวะเป็นการยิงแบบของเขาเนี่ยดึงจังหวะให้ให้แบบ กองหลังเขาเสียจังหวะแล้วก็ ยิงเกี่ยวขวาแล้วยิงซ้ายเข้าเสาแรกถือว่าเป็นการยิงประตูที่ดีแหละแล้วจริงๆเขาก็ควรจะได้แฮตทริกอ่ะถ้าพูดจริงๆก็ว่าตามโอกาสเขาน่าจะได้แฮตทริกไปแล้วคักโบยคนนึงก็น่าจะได้แฮตทริกไปแล้วแต่ว่า ฟุตบอลมันก็เป็นแบบนี้แหละบางที จังหวะยิงยังไงก็เข้าก็มียิงยังไงก็ไม่เข้ามันก็มีนะครับทีนี้โอเคประตูตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ของลิเวอร์พูลเนี่ยสำคัญจริงก่อนที่จะมาลิเวอร์พูลก็ยังบุกบุกบุก มีโอกาสลุ้นลุ้นว่าจะเอ้ยลูกนี้ได้แฮนด์บอลจุดโทษไหมก็ไม่ได้เอาก็ไม่บุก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  แบ็คขวาซ้ายเติมขึ้นมาโจโกเมสมีส่วนกับเกมบุกอ่าคอนเนอร์แบรดลีย์มีส่วนกับเกมบุก สร้างสรรค์เกมทุกคนพยายามหมดผมว่านี่มันเป็นปฏิกิริยาที่ดีมากเลยนะเอ่อตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วอะมันเห็นชัดเลยว่าลิเวอร์พูลตั้งใจเล่นสุดๆพยายามเล่นสุดๆเลยเพื่อที่จะแบบชิงความได้เปรียบตรงนี้ไปก่อนเพราะว่าเกมเนี้ยต้องเตะสุดสัปดาห์ถูกเลื่อนมากลางสัปดาห์มีโอกาสเตะก่อนแมนเชสเตอร์ซิตี้เตะก่อนอาร์เซนอลต้องทำให้ได้ต้องทำให้ได้ แฟนบอลครึ่งหลังถือว่าต้องยกนิ้วให้เลยคือเสียงเชียร์มันมานะครับจากที่เสื่องเสื่องซึมซึมตะโกนด่านักเตะอะไรแบบเนี้ยไม่ใช่ละครึ่งหลังพลังมันมาไม่รู้ว่าเพราะเจอร์เก้นคล็อปไปกระตุ้นด่าด้วยหรือเปล่า ประตูตีเสมอแล้วมันต้องเป็นฟานไดนะในวันที่ไม่มีซาร่าในวันที่ไม่มีดาวินที่กำลังดูดีจะเป็นตัวความหวังเนี่ย ฟานไดเนี่ยยังยังอยู่แล้วลูกนั้นเขาวิ่งโฉบมาหม่งเหมาะเจาะมากๆอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์วางบอลได้ดีนะครับ จุดนัดพบแล้วก็ประตูที่สองมันตามมาเร็วเลยประตูแรกของฟานไดเนี่ยผมดูเวลานะ ห้าสิบห้าจุดห้าศูนย์ เกิดขึ้นในช่วงนาทีนั้นนะ ห้าสิบห้าจุดห้าศูนย์ นาทีนะครับเอ่อของของเกมแล้วก็ผ่านมาอีกสองนาทีกับอีกห้าวินาที ห้าสิบเจ็ดจุดห้าห้า ประตู สองหนึ่ง เกิดขึ้นเป็นลูกทุ่มทางด้านขวานะครับคอนเนอร์แบลลี่ทุ่มเข้ามาแล้วก็แม็กลิสเตอร์อีกแล้วโฉบเข้ามาในพื้นที่ แดนสามอ่ะอันนี้คือเข้ามาถึงเส้นหลังเลยแล้วตวัด วอลเล่เข้าไปแล้วก็คักโปยืนอยู่ตรงนั้นหม่งตูมเข้าไปเลยถ้าเอาคักโปที่โดนด่าเรื่องการใช้โอกาสเปลืองในครึ่งแรกทำประตูปลดล็อกตัวเองไปได้แล้วแล้วเป็นประตูสำคัญให้ทีมแซงนำ สองหนึ่ง ลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้เอาอีกแล้วนะครับเก็บแต้มจากการสถานการณ์ที่โดนนำที่ไม่มีคะแนนในมือเนี่ย ชิงเก็บแต้มได้อีกแล้วสามคะแนนเกมนี้เท่ากับพวกเขาเก็บไปยี่สิบสองคะแนนแล้วจากจากที่ ศูนย์คะแนน พลิกสถานการณ์กลับมาได้ยี่สิบสองคะแนนลิเวอร์พูลตอนนี้มีหกสิบแต้ม ยี่สิบสองในหกสิบเนี่ยมาจากการพลิกสถานการณ์กลับมานี่คือความตายยากของลิเวอร์พูลแล้วก็เป็นการส่งสัญญาณให้กับ อาร์เซนอลแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ชัดเจนว่ามาฤดูกาลนี้ สนุกแน่นอนถ้าจะมาแซงผมอ่ะเพราะนั้นเนี่ย เออโอเคแหละสุดท้ายแล้วแฟนบอลก็ได้โล่งใจกันไปบางคนก็แหมปลดปล่อยไปละด่าไปละด่าเละเทะเลยด่ากันไปแล้วแล้วก็อ่าปลดปล่อยสุดท้ายก็ทีมก็ทำได้นักเตะก็โอเคก็ต้องก้มหน้าก้มตารับเสียงด่านั้นไปแต่ว่าจริงๆก็อยากให้กำลังใจในทางที่ดีนะก็ แนะนำกันในทางที่ดีดีกว่าโอ้โหผมยอมรับเลยว่าเห็นคอมเมนต์บางทีแล้วมันก็ท้อใจแทนนักเตะนะอ่ะทีนี้ สิ่งดีๆที่เห็นจากเกมเนี้ยแน่นอนมันเพิ่มเข้ามาอีกก็คือนักเตะที่ชื่อเจเดนแดนส์นะครับในบรรดานักเตะดาวรุ่งฤดูกาลนี้ต้องบอกว่ามีหลายคนที่สามารถแจ้งเกิดแล้วมีความน่า ไว้วางใจฝากความหวังไว้ได้อะหลายคนจริงๆนะครับ เอ่อคอนเนอร์แบรดลีย์นี่ชัดเจนนะครับไบเซติชเขาพิสูจน์ตัวเองไปแล้วฤดูกาลที่แล้วฤดูกาลนี้เจ็บ เจมส์แมคคอนเนลผมว่าก็โอเคเลยนะอ่ะบ๊อบบี้คลาร์กก็ยังก็เล่นได้นะอาจจะไม่ถึงกับว่าโดดเด่นแบบแบรดลีย์หรือว่าแมคคอนเนลที่เด่นมากในเกมกับนอริช เจเดนแดนก็ ผมว่ามีแววเลยเด็กคนนี้มีแววนะครับแล้วก็ไม่ไม่แปลกที่เจอร์เก้นคล็อปจะพูดถึงเด็กคนนี้นะครับเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยก่อนหน้านี้ก็ยังก็มีพูดถึงแบบ เป็นเป็นเซตของกลุ่มเด็กนะนะครับ พูดเขาพูดถึงทุกคนแหละแล้วก็แดนเนี่ยก็มีพูดถึงในในกลุ่มเดียวกับเจ้าเทรเทรเอนโยนี่แล้วก็ ลุยส์คูมาสนะครับ อ่ะอุ้ยจริงๆในภาพที่ดียังมีอยู่นะก็ประตูอ่ะพอแซงนำ สองหนึ่ง แล้วนาทีห้าสิบหกกับห้าสิบแปดแล้วเกมก็ยังเป็นของลิเวอร์พูลยังคงเดินเครื่องเพื่อที่จะเอาประตูที่สามเพื่อให้นำสองประตูนะครับจะได้ปลอดภัยอ่าแต่ว่าก็อาจจะในในเวลาเดียวกันก็มีการ play safe ถูกไหมฮะก็ถอดคอนเนอร์แบรดลีย์ออกส่งโรเบิร์ตสันลงมาโยกโจโกเมสไปเล่นขวาก็ยังมีปฏิกิริยาตอบสนองได้ดีแล้วก็ประตู สามหนึ่ง มันก็มาจากการเล่นของลิเวอร์พูลนี่แหละบีบแย่งบอลได้หน้าเขตโทษนะครับแล้วก็สุดท้าย อ่า อ่าหลุยส์ดิอาซก็ได้บอลแล้วก็ทะลุเข้าไปทำประตูเป็นประตูปลดล็อกแล้วผมประทับใจมากเลยกล้องก็จับไปที่คุณพ่อของเขา โอ้ผมว่าคุณพ่อเขาก็ปลดปล่อยเต็มที่อ่ะน่าจะน่าจะเอาใจช่วยลูกชายเต็มที่เลยนะครับแล้วก็ประตูสุดท้าย ก่อนที่เอเลียตจะยิงก็เนี่ยแหละจังหวะ แย่งบอลอีกแล้วของลิเวอร์พูลนะครับบีบแดนบนนาทีเก้าสิบนะยังบีบขึ้นไปถึงมุมธงอ่ะให้แบ็คเขาเล่นยากแบ็คต้องรีบเตะออกมาแล้วก็ชิงเหลี่ยมแย่งบอลได้นะครับเนี่ยลิเวอร์พูลก็ยังคง ยังคง ยังคงมีเกมที่มัน เรียกว่านำมาด้วยระบบนะแล้วก็มีความมุ่งมั่นผมว่า ความมุ่งมั่นตรงนี้มันน่าประทับใจมากๆเลยนะครับแล้วก็ได้เห็นอะไรดีๆเพิ่มขึ้นมาอีกในวันที่อาจจะบอกว่าเป็นวันที่แย่เพราะว่านักเตะดูเหมือนจะเจ็บเพิ่มซาร่าเจ็บดาวินเจ็บไม่มีชื่อลงสนามแต่ว่าเดี๋ยวมาลุ้นกันวันอาทิตย์นี้นะครับ ผมมองว่าเกมนี้ มีแต่ด้านบวกนะมีแต่ด้านบวก ครึ่งแรก มันไม่ใช่ทุกอย่างไม่ใช่การตัดสิน แล้วก็การตัดสินจริงๆมันอยู่ที่เก้าสิบนาทีนะครับ เอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ย ในเกมนี้เราเห็นทีมแซงกลับมาชนะสวยๆสกอร์สวย สี่หนึ่ง ประตูได้เสียบวกอีกสามลูกซึ่งมันอาจจะสำคัญในบั้นปลายนะครับได้เห็นดาวรุ่ง ขึ้นมาอีกคนหนึ่งนะครับ ได้เห็นทีมหนีแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็อาร์เซนอลไปเป็นห้าคะแนน อ่าไปเป็น ไม่ใช่ห้าคะแนนนำอาร์เซนอลห้าคะแนนนำแมนเชสเตอร์ซิตี้สี่คะแนน เก็บสามคะแนนได้ในเกมที่ต้องได้สามคะแนนเพราะนั้นเนี่ยผมมองว่าสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลแล้วนะครับอ่ะ ก็ว่ากันยาวๆสำหรับซีซั่นนี้นะแล้วก็ให้กำลังใจนักเตะกันต่อไปนะครับผมว่าเกมนี้ทำได้ น่าประทับใจนะแม้กระทั่งครึ่งแรกจะตามหลัง ศูนย์หนึ่ง นะผมไม่ติดอะไรเลยยังประทับใจในความมุ่งมั่นของนักเตะมันแค่ประตูมันยังไม่มาแล้ว ส่วนตัวผมผมเชียร์แบบนี้นะครับก็ก็จะเป็นแบบนี้อาจจะ มีสะบดในเกมอะว่าจังหวะพลาดมันไม่น่าพลาดแต่ว่าก็ต้องมันก็ต้องให้กำลังใจต่อไปพลาดไปเนี่ยนักเตะเนี่ยยิ่งใจเสียนะครับถ้าถ้าแบบ โอกาสงามแล้วทำไม่ได้เขาต้องคาใจเขาต้องพยายามทำให้ได้นะครับ ก็อีกนิดนึงนะครับนิดเดียวก็คือวันวันเนี้ยเมื่อเกมที่ผ่านมาเนี่ยเจ้า เจเดนแดนส์เนี่ยถ้าเขายิงได้นะเขาจะแซงหน้าสเตฟานไบเซติชขึ้นไปเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดเป็นอันดับสามของสโมสรที่ทำประตูให้กับทีมได้นะครับวันนี้เขาอายุสิบแปดปีกับอีกสามสิบหกวันอันดับหนึ่งนะครับเด็กสุดที่ทำประตูให้ลิเวอร์พูลได้เป็นใครนึกออกไหมฮะไมเคิลโอเว่นครับสิบเจ็ดปีหนึ่งร้อยสี่สิบสามวันอันดับสอง นึกออกไหมครับว่าใคร ราฮีมสเตอร์ลิงนะครับสิบเจ็ดปีสามร้อยสิบเจ็ดวันนะแต่ว่าทั้งโอเว่นแล้วก็ทั้งราฮีมเนี่ย เดอะคอป บางคนก็บ่นเหมือนกัน ทำไมทำแบบนี้อะไรแบบนี้แต่ว่าสำหรับผมแล้วเนี่ยโอเว่นราฮีมก็ถือว่าเป็น ผลผลิตจากเรานี่แหละนะครับส่วนเจ้าแดนเนี่ยก็ ให้กำลังใจเขาต่อไปนี่สเกลเซอร์เลยนะเกิดที่เมืองลิเวอร์พูลเลยเติบโตกับลิเวอร์พูลเลยอยู่อะคาเดมี่ของลิเวอร์พูลตั้งแต่แปดขวบ น่าสนใจนะเด็กคนนี้รวมถึงเด็กคนอื่นๆด้วยโอ้โหเจนคล็อปทำทีมในฤดูกาลนี้เนี่ย แม่ลิเวอร์พูล สองจุดศูนย์ ของเขาเนี่ยมันมองเห็นพลังจริงๆในอนาคตเลยนะครับเอาละก็ฝากกันนะครับมาเจอกัน วันนี้นะครับกับชัยชนะของลิเวอร์พูลครับ